วันนี้เราจะพาทุกท่านไปที่วัดเทียนมู่นะครับ ไปไหว้พระ ซึ่งที่วัดเทียนมู่จะเป็น เจดีย์แปดชั้นแล้วก็แปดเหลี่ยม อันนี้เป็นแม่น้ำหอมนะครับ ซึ่งทางวัด จะอยู่ติดกับแม่น้ำหอม นี่ เป็นทางเข้า วัดเทียนมู่นะครับ นี่ทางเข้าวัดเทียนมู่นะครับ อันนี้เป็นเจดีย์แปดเหลี่ยมนะครับ แปดชั้น ซึ่งที่นี่ จะมีประวัติศาสตร์ค่อนข้าง เยอะ ซึ่งเป็น ที่เก็บรถออสตินคันประวัติศาสตร์ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปดู รถ ออสตินคันนั้นนะครับ นะครับ วัดเทียนมู่เป็น เจดีย์ แปดเหลี่ยม สูงแปดชั้น คนจะมาสักการะขอพรกันที่ วัดเทียนมู่นะครับ
ไปประท้วงค่ะ แล้วก็เหมือนประมาณว่าไม่ให้ไม่ให้อยู่
มา อ่าทุกท่านครับรูปข้างข้างหลังครับ
ใช่
คือรูปวาดใหม่นะครับ นี่เห็นท่านเขากำลังนั่ง ลงรถสมาธิแล้วก็เผาตัวอยู่ครับ ครับผม แต่ว่ารถเขาไม่ได้ทำร้ายนะครับรถก่อนนั่งลงรถสมาธิเอาน้ำมันราดตัวเผาตัวตาย
อืม
อ่ารูปจริงเขาเอาขึ้นหนังสือพิมพ์ครับผม อันนี้รูปวาดใหม่ครับท่านเขาเผาตัวใน
ครับ
วันที่สิบเอ็ดเดือนมิถุนา ปีหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม ตามปีไทยก็คือปีสองพันห้าร้อยเจ็ด
สองพันห้าร้อยเจ็ด
ไม่กี่ปีครับ อีกสามเลยครับ หกสามตอนนี้สองวันครับผม
ฮะ
ประมาณ
เป็นรถมินิออสตินที่
ครับผม
มีพระรูปหนึ่งมาเรียกร้อง ศาสนาพุทธนะครับ และท่านก็ตัดสินใจเผาตัวเอง เป็นรถมินิออสตินทางประวัติศาสตร์
ครับผม รถข้างหลังนะครับเป็นรถที่ท่านเขากำลังเผาตัว เผาตัวครั้งแรกนะครับท่านเขาเสียชีวิตแต่ว่าร่างกายของท่านเขาไม่ไหม้หมด ก็เลยลูกศิษย์ครับลูกศิษย์ของเขาจะเอาศพของท่านเขาเข้าโรงเผาของครั้งที่สอง ครับผม เข้าโรงเผานะครับร่างกายของท่านเขาไม่หมดเลยครับคือเหลือลูกหัวใจของท่านเขาที่กลายเป็นหินยังไม่ไหม้ครับผมอันนี้ก็คือลูกหัวใจของท่านเขา ตอนที่เผาเสร็จดีก็ ลูกศิษย์ของท่านเขาถือออกมา ครับผมลูกหัวใจ ครับผม เขาจะเรียกเรียกว่าลูกหัวใจไม่ไหม้ครับผม ตอนนี้ลูกหัวใจของท่านเขาได้พักอยู่ที่พิพิธพิพิธภัณฑ์ศพชานครับผมอยู่ที่กรุงไซกอน